สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนเจอกันอีกแล้วกับป้ายุเมียฝรั่งสารคามค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้ายุก็สิมาเล่า ประสบการณ์ชีวิตให้ฟังอีกเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนๆหลายคนก็สิรอฟัง <laughs> รอฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆนี่ค่ะเพื่อนที่ป้ายุสิมาเล่าเนาะค่ะเนาะประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะก็อยาก แล้วก็ป้ายุก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่กำลังท้อค่ะสู้ๆค่ะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้ค่ะป้ายุเจอมาหนักอีหลีค่ะเพื่อน9 เดือนที่ป้ายุสู้ชีวิตคนเดียวเนาะค่ะเนาะอยู่นี่นะคะตั้ง9 เดือนพุ่นนี่ค่ะเพื่อนมานึกถึงมื้อนี้ป้ายุผ่านมาได้แบบใดยังป้ายุก็ยังคิดอยู่ค่ะบ่ หาลางคนน่ะบ่เข้มแข็งนี่ล้มอีหลีนี่ค่ะเพื่อนล้มอีหลีค่ะแต่ว่าป้ายุก็ผ่านมาได้เนาะค่ะเนาะแล้วประสบการณ์นั่นล่ะเฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งนะคะเพื่อนป้ายุก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามที่เขามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ เรื่องราวของป้ายุกะ คือ มันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันค่ะเพื่อนหลังจากที่อยู่กินกับอดีตสามี ป้ายุเนาะค่ะเนาะก็มีความสุขใช้ชีวิตประจำวันก็มีความสุขกันมาเรื่อยๆแล้ว มื้อนั้นก็บ่คิดคาดฝันว่าสิเกิดขึ้นอย่างกระทันหันค่ะเพื่อนๆป้ายุช็อกเลยค่ะเพื่อนโอ้ยบ่คิดว่าสิมาเกิดจังซี่ กับ อดีตสามีป้ายุเนาะค่ะเนาะมื้อนั้นพอแต่กินอาหารเช้ากันแล้วเนาะค่ะต่างคนก็ต่างทำกิจวัตรของไผของมันเนาะค่ะโชคดีที่ป้ายุอยู่บ้านค่ะเพื่อนโชคดีที่ป้ายุอยู่บ้านบ่อยู่หม้องทำงานเนาะค่ะเนาะทำอยู่หม้องทำงานก็หลายชั่วโมงกว่าสิเข้าบ้านนะ เพิ่นล้มก็ล้มค่ะเพื่อนอยู่ก็อยู่นอกบ้านป้ายุก็ได้ยินเสียงแว่วๆป้ายุเลยก็รีบเข้ามาป้ายุตอนแรกป้ายุก็สิพยุงขึ้นเนาะค่ะเนาะบ่นึกว่าสิเป็นหนักไหมคะเพื่อนก็พยุงขึ้นเนาะค่ะพยุงบ่ขึ้นเพราะว่าตัวหนักไหมเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่นติงคิงบ่ได้เลยเพิ่นนอนแบบพลิกหน้าพลิกหลังเพิ่นให้ว่า บ่แบบ พยุงตัวเองก็บ่ได้นอนยาวเหยียดเลยจังซี่น่ะนะค่ะป้ายุพอดีป้ายุตั้งสติได้ป้ายุรีบโทรหารถพยาบาลฉุกเฉินเลยค่ะเหมือนฟ้าวตั้งสติได้ช็อกอยู่แต่ว่าเฮามีสติไหม ตั้งสติได้จับโทรศัพท์ โทรหา รถฉุกเฉินพยาบาลฉุกเฉินโชคดีอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะเพิ่น5 นาทีเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ5 นาทีเพิ่นมา มาฮอดแล้วก็มีหมอมาพร้อมหมอฉุกเฉินก็สิมาสัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ผู้ป่วยเป็นโรคอิหยังประจำตัวผู้ป่วยแพ้ยาหยังผู้ป่วยกินยาหยังอยู่เขาต้องบอกเลยค่ะ มีประกันสังคมของประกันสังคมนี่ของอีหยังเขาก็มีบัตรประกันสังคมเขาก็ให้หมอไปเขาเจ้าก็สิกรอกในเอกสารนั้นหมดแล้ว เพิ่นเขาเจ้าก็ส่ง อดีตสามีป้ายุนี่เข้าโรงพยาบาลกะทันหันค่ะเพื่อนส่งเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน เฮาบ่ได้ไปพร้อมรถนั่นนี่ค่ะเพื่อนรถนั่นเขาเจ้าสิเอาแต่คนป่วยไปเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิบ่ให้ญาติหรือให้นั่นเขาไปนำเด้เพราะว่าเขาเจ้าต้อง ปฐมพยาบาลในรถไปนำนะนั่นแหละ ป้ายุก็ตามไปที่หลังเก็บเสื้อเก็บผ้า เตรียมที่เพิ่นสิไปใส่เนาะค่ะเนาะไปใส่กระเป๋าเอาไปส่งเนาะค่ะเนาะ ไปส่งมื้อแรกก็ยังบ่ทันได้ออกมาเนาะค่ะเหมือนเขาผ่าตัดเนาะ เขาผ่าตัดก็ยังบ่ทันได้ออกมาก็เอาของฝากไว้โรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่นี่เขาเจ้าบ่ให้นอนเฝ้าด้วยค่ะเพื่อน แม่นผู้ป่วยสิป่วยหนักป่วยเบาซอยเหลือตัวเองบ่ได้ก็ซ่างเฮาสิบ่สามารถไปนอนเฝ้าได้เฮาไปเยี่ยมค่ะเขาเจ้าก็สิมีเวลาให้เยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ต้องกลับบ้านนี่ค่ะเพื่อนกลับบ้านนี่แหละป้ายุโอ้ยทรมานอีหลีอยากไปเฝ้าอยากไปอยู่ใกล้ๆอยากไปเบิ่งอาการ ก็เฮาก็บ่สามารถสิไปนอนเฝ้าได้ สิมีพยาบาล24ชั่วโมงค่ะเพื่อนอยู่นี่ ค่ะเพื่อนหลังจากผ่าตัดแล้วเนาะค่ะเนาะก็ออก เพิ่นอยู่ห้องฉุกเฉินพอถ้าเพิ่นดีขึ้น หมอก็เลยเอามาห้องปกติค่ะเพิ่นเอามาพักฟื้นอยู่ห้องปกติ ป้ายุก็ไปเยี่ยมเนาะค่ะตื่นเช้ามาก็ไปเยี่ยมอีกไปเยี่ยม ค่ะออกมา ป้ายุ ช็อกอีกค่ะเพื่อนๆ ช็อกอีหยังเพราะว่าแฟนป้ายุครึ่งตัวนี่ ตีงบ่ได้ค่ะเพื่อน ครึ่งตัวตั้งแต่เท้าจนแขนข้างนึงนี่ ตีงบ่ได้พลิกคิงบ่ได้ อีหยังเพิ่น แม้กระทั่งลิ้นก็อยากแข็งๆเว้าบ่ถนัดเว้าบ่ไอ้นั่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะข้างขวานี่ปกติแต่ว่าข้างซ้าย ตายไปข้างนึงเลย นี่แหละป้ายุช็อกเลยป้ายุมาเห็นแฟนเนาะป้ายุ โอ้ย นั่งซึมอยู่นั่งซึมเทิงเบิ่งเทิงนั่งซึม พอแต่เพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็สื่อสารได้แน่อยู่ได้แน่อยู่ตอนผ่าตัดออกมาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าครึ่งตัวนี่ตายไปละครึ่งป้าเฮาเอิ้นอัมพาตเนาะค่ะเนาะหมอถามป้ายุว่ามีใบมอบอำนาจบ่ ใบมอบอำนาจบ่ป้ายุว่า แฟนบ่ได้เฮ็ดใบมอบอำนาจให้อันนี้เฮาก็บ่รู้กฎหมายอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ แฟนป้ายุบ่ได้เฮ็ดใบมอบอำนาจไว้ให้ เฮาสิอยู่นี่เนาะค่ะอยู่เยอรมันนี่เฮาสิเป็นสามีภรรยาก็สร้างถ้าผู้ใดป่วยผู้ใดผู้หนึ่งป่วยไปสามีหรือภรรยาป่วยเนาะค่ะเนาะที่ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ที่ลุกไปไสมาไสบ่ได้หรือสมองเสื่อมหรือหยังอะนะป่วย ไปทำธุรการอีหยังบ่ได้นี่ต้องมีใบมอบอำนาจนี่ค่ะเพื่อน ป้ายุก็บ่รู้มาก่อนแฟนมาลงนี่ล่ะค่ะถึงรู้ว่าอยู่นี่ต้องมีใบมอบอำนาจนี่เป็นความรู้ใหม่ของป้ายุเลยค่ะอันนี้เป็นความรู้ใหม่เนาะค่ะเนาะ หมอก็ถามป้ายุว่ามีใบมอบอำนาจบ่ ป้ายุเลยว่าบ่มี บ่มีแค่นั้นล่ะค่ะหมอเพิ่นก็จัดการเองเลย จัดการหยังติคะจัดการส่งเพิ่นก็ส่งเรื่องไปหาหน่วยงานหน่วยสงเคราะห์มันสิมีหน่วยงานหน่วยสงเคราะห์เข้ามาซอยเหลือหม้องนี้เนาะค่ะหน่วยงานสงเคราะห์นั่นสิส่งคนมาสัมภาษณ์แฟนป้ายุค่ะตอนนั้นเพิ่นก็ยังเว้าได้แน่จักหน้อยนั่นนะตอนออกมาพักฟื้นเว้าได้แน่จักหน้อย สัมภาษณ์ว่า สิให้ผู้ใดดูแลสิให้ผู้ใดเป็นผู้ตัดสินใจแทนดูแลน่ะนะแฟนป้ายุก็บอกชื่อป้ายุไปสิให้ภรรยาชื่อนี้เป็นผู้ดูแล ค่ะ หน่วย เพิ่นก็จดชื่อไปแล้วเพิ่นก็มีจดหมายมาหาป้ายุค่ะ มีจดหมายมาให้ไปหาป้ายุให้ป้ายุไปหาค่ะเพื่อนไปหาไปสัมภาษณ์ โอ้ยป้ายุสั่นตื่นเต้นขนาดค่ะเพื่อนเพราะว่าเฮาบ่เคยเนาะค่ะเพื่อน ก็มีพาสปอร์ตไปนำเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปสัมภาษณ์ แล้ว สัมภาษณ์อีหยังติคะเพื่อนสัมภาษณ์ว่าเฮา ชื่อนั้นชื่อนี้แต่งงานกับนายนี่นายนั่นเขาเพิ่นก็สิเขียนเป็นจดหมายนี่ค่ะเพื่อนสัมภาษณ์เฮาสิยอมดูแล สามีเฮาบ่เฮาก็ว่ายินยอมเฮาสิดูแลเกิดอีหยังขึ้นเฮาก็สิดูแลเพิ่นก็สิตอนนั้นมันสัมภาษณ์อีหยังหลายอย่างอยู่ป้ายุก็จำบ่ได้ค่ะเพื่อนมันโตแล้วเนาะ บอกว่าเฮาสิดูแลสามีเฮา เพิ่นก็เขียนชื่อเฮาลงไปแล้วก็สิถามเฮาว่ามีคน มาดูแลเอกสารให้เฮาบ่น่ะนะเอกสารต่างๆจดหมายถ้ามีจดหมายอิหยังมานี่สิมีคนบ่เฮาบ่มีนี่ เขาเจ้าก็ส่งคนมาดูมาเบิ่งเอกสารต่างๆให้เฮาเนาะค่ะเนาะป้ายุก็บอกว่ามีเพิ่นก็สิจดชื่อลงไปว่าชื่อว่าจังใดอิหยังซี้นะป้ายุก็บอกชื่อลงไปเพิ่นก็จดไปจดหมายนั่นหน่วยงานสงเคราะห์นี่ก็สิส่งไปศาลเด้ค่ะเพื่อน พูดอ่ะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยค่ะเพื่อนที่ผู้ใดมันเกิดขึ้นจังป้ายุถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดใบมอบอำนาจนะคะมันยุ่งยากอีหลีค่ะเพื่อนยุ่งยากป้ายุสิบอกให้ยุ่งยากอีหลีเป็นความรู้ใหม่ของป้ายุเลย ค่ะเฮามีใบมอบอำนาจเฮาบ่ต้องไปศาลบ่ต้องไปให้หน่วยงานสงเคราะห์เขามาสัมภาษณ์มาซอยเหลือมันก็มีค่าใช้จ่ายอีกเด้ค่ะเพื่อนจดหมายไปถึงศาล ศาลก็ส่งจดหมายมาหาป้ายุไปสัมภาษณ์เองเด้ค่ะเพื่อนเพราะแต่มื้อนัดเนาะค่ะมื้อศาลนัดสัมภาษณ์ไหมป้ายุไปผู้เดียวค่ะเพื่อนโอ้ยมันเป็นอีหยัง ที่กลัวตื่นเต้นเว้า ย่านเว้าภาษา บ่รู้เรื่องกลัวไปหมดค่ะเหมือน มันคิดไปก่อนนะมันบ่แบบเฮาบ่เคยขึ้นศาลบ่เคยนี่เนาะค่ะศาลพอแต่ไปถึงแล้วเนาะค่ะ เขาเจ้าดีดีค่ะเพื่อนเขาเจ้าดีป้ายุก็บอกเลยว่าป้ายุบ่เก่งภาษาเว้าภาษาบ่เก่งฉันอธิบายช้าๆให้ฉันฟังแหน่เด้อ เพิ่นก็สิอ่านเอกสารเนาะค่ะเนาะอ่านเอกสารก่อนสิให้เฮาเซ็นแหมการเอกสารที่ หน่วยงานสงเคราะห์ยื่นขึ้นไปแหมยื่นไปเป็นจดหมายนะยื่นขึ้นไปว่านางนี้นางนี้แต่งงานกับ นายนี่นายนี่มาจักปีจักปี อยู่กินกันมา จักปีจักปี สิดูแล สิดูแลหยังน่ะเขียนในจดหมายนั่นล่ะเพิ่นก็สัมภาษณ์ป้ายุก็ ฉันสิดูแลก็ยอมก็เซ็นไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถามว่าแฟนเฮามีบ้านมีเงินบ่เดะค่ะเพื่อน ถามว่าแฟนอยู่บ้านเช่าหรืออยู่บ้านของตัวเอง ป้ายุก็ว่ามีบ้านของตัวเอง แล้วก็แฟนมีเงินฝากเท่าใดอีกค่ะเพื่อนๆถามมีป้ายุเดะค่ะเพื่อนสัมภาษณ์อธิบายว่าป้ายุสิดูแลผู้นี้ป้ายุมีสิทธิ์อีหยังแน่ค่ะเฮามีสิทธิ์อีหยังแน่น่ะนะ มีสิทธิ์ดูแล การตัดสินใจเอกสารอีหยังที่เฮาต้องเซ็นน่ะนะที่เฮาต้องเซ็นเขาเจ้าก็สิระบุในนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิจดบันทึกไว้แหมแทนบ่ได้ถ้ามีการผ่าตัด ผ่าตัดแขนผ่าตัดขาผ่าตัดลูกตา เฮาก็ต้องแจ้งให้ศาลรู้เดะค่ะให้ศาลรับรู้นำ คันผ่าตัดใหญ่เนาะค่ะคันผ่าตัดน้อยๆก็บ่เป็นหยังเฮาสามารถเซ็นยินยอมกับหมอได้ค่ะนั่นล่ะ แล้วบัดนี้กลับมาประมาณอาทิตย์นึง ก็ได้รับจดหมายจากศาลแฟนป้ายุก็อยู่โรงพยาบาลป้ายุก็ไปเยี่ยมไปไปมาๆตามปกติล่ะค่ะเพื่อน แล้ว มีจดหมายมาจากศาลให้ ก็มีบัตร คนดูแลบัตรผู้ดูแลคนป่วยนะบัตรถ้าพอแต่ป้ายุได้บัตรนี่เนาะค่ะเนาะป้ายุก็เอาไปให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลเพิ่นก็สิถ่ายเอกสารไว้ เอกสารตัวนี้ไว้ ว่าเฮา เป็นตัวแทนของคนป่วยเป็นตัวว่าเฮาเป็นคนตัวแทนของคนป่วยเฮาสามารถตัดสินใจแทนคนป่วยได้แฟนป้ายุก็อยู่โรงพยาบาลเกือบ4อาทิตย์ ก็บ่ดีขึ้นค่ะเพื่อนทางโรงพยาบาลหมอก็เลยนัดคุยกับป้ายุนัดคุยว่าสิส่งแฟนไป โรงพยาบาลกายภาพบำบัดส่งไปรักษาต่อค่ะเพื่อน ทางโรงพยาบาลก็สิติดต่อให้เฮาหมดค่ะเพื่อน ป้ายุบ่ได้เฮ็ดหยัง ติดต่อหาโรงพยาบาลให้เนาะค่ะเนาะไกลจากบ้าน100กิโลค่ะเพื่อนการเดินทางของป้ายุก็ บ่สะดวกขึ้นเดะบัดนี้เดี๋ยวป้ายุสิมาเล่าต่อคลิปหน้าค่ะเพื่อนว่าไปอยู่โรงพยาบาลกายภาพบำบัดแล้วเป็นจั่งใดค่ะเพื่อนๆช่วงนั้นป้ายุลำบากสุดๆเลยค่ะเพื่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนแฟน อดีตสามีป้ายุเข้าโรงพยาบาลได้2อาทิตย์แม่ป้ายุอยู่ทางบ้านป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลคือกันค่ะเพื่อน แล้วไปอยู่โรงพยาบาล กายภาพบำบัด3เดือนนี่เกิดอีหยังขึ้นค่ะเพื่อน เกิดอีหยังขึ้นดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาเจ้ารักษาแบบใดโรงพยาบาลกายภาพบำบัดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแล้วมีค่าใช้จ่ายอีหยังบ่เดี๋ยวป้ายุสิมาเล่าคลิปหน้าให้ฟังค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเพื่อนๆป้ายุก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ FC พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะสู้ๆค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย